หากว่างานแต่งงานริมทะเลคือ Dream Wedding ของคุณนะคะ อยากให้ฟังคลิปนี้ค่ะสำหรับคู่บ่าวสาวที่อยากจะจัดงานแต่งงานริมทะเลนะคะ มีสิ่งที่จะต้องเตรียมไว้นะคะ หลักๆก็คือ 3 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะที่เบลอยากจะให้ทุกคนเตรียมให้พร้อมเลยก็คือช่วงเวลาที่คุณจะจัดงาน แน่นอนค่ะว่างานริมทะเลนะคะ นิยมจัดกันในช่วงเย็นๆใกล้ๆจะพลบค่ำแบบนี้ช่วงที่ตะวันจะตกดินแบบนี้ค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือช่วงเดือนที่คุณจะเลือกจัดงานนะคะ เบลแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าให้หลีกเลี่ยงช่วงที่เป็นของฤดูฝนนะคะ โดยแนะนำว่าให้เลือกจัดงานในเดือนที่เป็นเดือนของฤดูร้อนหรือว่าฤดูหนาวนะคะ ก็จะลดความเสี่ยงในการที่คุณจะเจอกับสภาวะอากาศฟ้าฝนไม่เป็นใจมากกว่านะคะ ส่วนอย่างที่2ค่ะสำหรับในส่วนของพิธีการอย่างเช่นวันนี้นะคะ เราก็จะมีเตรียมบริเวณพิธีไว้สำหรับพิธีแลกแหวนหรือว่า vow ceremony นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะสามารถทำได้2แบบนะคะ แบบแรกก็คือช่วงพิธีการที่คุณมีเชิญศาสนาจารย์นะคะ หรือว่าทำแบบตามศาสนาก็จะมีการเชิญศาสนาจารย์มาประกอบพิธีบริเวณนี้ คู่บ่าวสาวท่านไหนนะคะ ที่จะประกอบพิธีแลกแหวนนะคะ โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับพิธีทางศาสนาเนี่ยก็สามารถใช้บริการพิธีกรได้เช่นกันนะคะ ที่จะเป็นคนที่ดำเนินพิธีต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้ หรือว่าบางทีเขาก็จะเรียกว่าเป็น wedding celebrant นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่นำให้เกิดพิธีต่างๆ นั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือในส่วนของคนที่คุณจะต้องเตรียมมาเกี่ยวข้องในพิธีนะคะ คนที่คุณจะต้องพามาเกี่ยวข้องในพิธีด้วยเนี่ยแน่ ๆเลยนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะ ก็ต้องดูว่าคุณจะมีเพื่อนๆเจ้าบ่าวเพื่อนๆเจ้าสาวมาร่วมเดินในขบวนด้วยไหมนะคะ ถ้ามีก็ดูค่ะว่ามีประมาณกี่ท่านนะคะ เพื่อที่จะมายืนที่บริเวณด้านหน้าพิธีร่วมกับคู่บ่าวสาว และถัดมาค่ะก็คือเด็กๆที่จะโปรยดอกไม้นะคะ หรือว่าถ้าเราไปดูผังขบวนนะคะ ตามที่เราหาใน Pinterest หรือใน Google เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น flower girl flower boy นะคะ จะเป็นเด็กๆที่โปรยดอกไม้นำเจ้าสาวเข้ามานั่นเองนะคะ และต่อมาค่ะก็คือคนที่ถือแหวนตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นเด็กๆที่ถือแหวนเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าจะฝากแหวนไว้ที่คุณแม่ก่อนนะคะแล้วก็ส่งให้กับคู่บ่าวสาวในช่วงของพิธีการแลกแหวนก็ได้เช่นกัน และสุดท้ายนะคะก็คือขบวนของเจ้าสาวที่จะเข้ามาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ที่จะพาเจ้าสาวนะคะ มาส่งให้กับเจ้าบ่าวที่ด้านหน้าของพิธีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพิธีการนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีรูปแบบที่ตายตัวค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ในตามแบบที่เราต้องการเลยนะคะ โดยเฉพาะงานที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางศาสนาเนี่ยคุณสามารถผสมได้หลายอย่างเลยค่ะ ให้เป็นแบบที่รูปแบบที่คุณอยากได้รูปแบบที่คุณต้องการนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะก็คือในเรื่องของการทานอาหารนะคะ การจัดงานแต่งงานริมทะเลแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถเลือกได้ 2 แบบค่ะว่า จะเชิญแขกนั่งรับประทานอาหารริมทะเลแบบนี้เลยนะคะ ย้ายโต๊ะจากการจัดเป็นที่นั่งพิธีการแบบนี้นะคะแล้วก็จัดเป็น long table ทานข้าวกันริมทะเล แล้วมีกิจกรรมบนเวทีสักเล็กน้อยนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นนะคะจัดงานพิธีการแลกแหวนที่ริมทะเลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเชิญแขกไปทานข้าวใน ballroom ต่อก็ได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะสำหรับคู่บ่าวสาวที่อยากจะจัดงานแต่งงานริมทะเลนะคะ ใครที่มี Dream Wedding งานแต่งงานในฝัน อยากจะมีงานแต่งงานริมทะเลแบบนี้ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับงานที่คุณต้องการได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เบลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ